สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คำนางก็จะพาทุกคนมาดูภารกิจของการเป็นคุณป้าค่ะ ทำอะไรงั้นไปดูกันเลยค่ะ ภารกิจของคุณป้านะคะอ่ะแม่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  อืม อืม แม่แม่แม่ ภารกิจของคุณป้าก็คือป้อนข้าวหลาน เป็นไง อืม อืม มา แม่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  อืม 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 หนูกินข้าวกับอะไร หนูกินข้าวกับซีรีแล็คค่ะซีรีแล็ครสผลไม้อ๋อหนูอย่าอยู่อย่ายีสิลูก อ่ะแม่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  อ่ะ อร่อยจังเลย น้ำน้ำด้วย อืมเก่งมากค่ะเก่งมาก มัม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  นะ อ้า มัมมัม นะ นะปากเลอะหมดเลย ปากเลอะหมดเลย ปากเลอะหมดเลย จึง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  ปากเลอะหมดเลย แฮ่ อ่ะตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะ ตบมือแปะแปะ ตบมือแปะแปะ น้ำน้ำมัน หนูหิวหนูหิวข้าว หนูหิวข้าวค่ะ หนูหิวข้าวนะคะ เริ่มหมดเลย เริ่มหมดเลยค่ะ อ้ำมุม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 อ้อม อร่อยไหมอร่อยไหมคะ อืมอืมอ่ะมอมมอมมอม มอมมอมมอมอ้าม ข้างสิยิงยิง นี่ชายชายอยากข้าง แม่มน้ำด้วย บืนบืนบืนไปไหนลูกน้องมัมมัมมัม ไปไหนคะ นี่เป็นภารกิจของคุณป้านะอ้าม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 า คุณป้าป้อนข้าวหลานนะโอ้ยอย่าเลือเลือ ละเลือเลือดีอย่าเลือเลือเลือลี คุณป้าป้อนข้าวหลานน้ำคำน้ำมัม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 อ้าวข้าวคำ เอาข้าวคำข้าวคำ นี่ชาชะ นี่ชาชะมาเร็วเร็วเร็วอีกนิดเดียวหมดแล้วนี่ นี่ค่ะเป็นซีรีแล็ครสผลไม้รวมนะคะ อืม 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 Story นะวันนี้ก็เป็นการเลี้ยงหลานนะคะช่วงนี้เป็นช่วงของตอนเย็นนะหม่ำมื้อเย็นนะคะ หม่ำมื้อแรงยำมื้อแรงนะกินข้าวแรง นิชาอาบน้ำแล้วค่ะ นิชาอาบน้ำแล้วแล้วก็ ถึงเวลาสี่โมงเย็น เนาะก็หม่ำข้าว มื้อนี้เป็นมื้อของซีรีแล็คนะคะบางมื้อก็ข้าวต้มบดใส่ไข่แดงนะคะแล้วก็บางมื้อก็เป็นข้าวต้มบดใส่ใส่อะไรลูก ใส่ตับค่ะ ใส่ตับค่ะอร่อยมากเลยอ่ะแม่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  อ้ามนุ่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 มดูเด็กเขากิน ก็มีฟันสองซี่ล่างนะคะทุกคน ฟันสองซี่ล่างค่ะ มีฟันสองซี่ล่างค่ะ อ่ะไม่เล่นลูก ทั้งไม่เล่นทั้งไม่เล่นแม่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 เร็วเร็วเร็วจะหมดแล้ว ไหนดูสิ ว่าใกล้จะหมดแล้วค่ะ ใกล้จะหมดแล้วค่ะอีกนิดเดียวว้าวว้าว หนูหิวเลยอ่ะมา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  อืมป้าช้าจังเลยหนูหิวมากเลยรู้ไหม